นี่ค่ะบรรยากาศสงกรานต์ถนนแพรกษาโอ้โห คึกครื้นมากเลยปีนี้ ตลอดเส้นทางนี้โอ้โห ปะแป้งกันหน้าวอกกันหมดแล้วแต่ละคน สนุกกันใหญ่
รุ่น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 
โอ้โหวัยรุ่นวัยรุ่นปะแป้งปะแป้งสาวๆไอ้ย่าไอ้ย่าโอ้โหแต่รู้สึกคันนี้จะพลาดท่าโดนสาวๆปะหน้าวอกเลย
ชอบเดินเดินหาสาว
จอดรถให้สาวๆปะแป้งนะถูกใจละหนุ่มยอมยอม โอ้ยมีกวักมือกวักมือเรียกคนข้างทางมาให้ปะแป้งหน่อยเขาก็เดินมานะเดินมาให้ปะแป้ง ปิกอัพก็ลื่นเริงเลยค่ะ ท้ายรถปิกอัพแต่ละคันนี่คือแบบ เลนหนึ่งต้องเสียไปให้คนโอ้โหตรงนี้เยอะมากจุดขายน้ำขายแป้งขาย โอ้เยอะที่สุดเลยอะ ตรงบริเวณตลาดรัศมีอนันต์นะคะเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดที่แบบโอ้โหเด็กวัยรุ่นคนหนุ่มคนสาวเพียบ รถปิกอัพก็มาจอดกันปะแป้งแกล้งกันตรงนี้โอ้เยอะมากนี่นี่นี่ นี่ เวทีคอนเสิร์ตย่อมย่อม นี่ดูคันนี้โอ้โหนี่ โอ้นี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างรถที่เขามีถังน้ำก็โดนสิ
อืมโหฝั่งนู้นสาวโรงงานเต็มเลย
โอ้แพร่กษานี่เยอะจริงๆ ใช่
โอ้ไหนของ
บริเวณตลาดศิวนครก็ใช่ย่อยนะคะดูสิโอ้โหเพียบ ติดป้ายขายแป้งยี่สิบบาทแล้วแป้งยี่สิบบาท นี่ ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะสีลมต่อข้าวสารไปทำไมไกลมาแพร่กษาดีกว่าใกล้บ้านเราโหแค่นี้คนก็เล่นน้ำเพียบตลอดเส้นทาง